ช็อกทั้งวงการ แฟนคลับเศร้า หมอลำสาวชื่อดังประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เป็นเรื่องราวข่าวเศร้า เมื่อแอน นภาพร พรประถม หรือแอน พระประถม บันเทิงศิลป์ นักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง จากคณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ ที่ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และเสียชีวิตในวันนี้ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของช่วงเช้า โดยประสบอุบัติเหตุขณะที่เตรียมไปทำการแสดงต่อที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อถึงจุดเกิดเหตุ คนขับได้เกิดอาการอ่อนเพลียจากการพักผ่อนน้อย ทำให้เกิดอาการวูบหรือหลับใน ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับต่างแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ